แชร์ว่อนคำพูดเจนนี่โดนใจชาวเน็ต เปิดสาเหตุโหมดูแลตัวเองที่แท้เพราะ ทุกวันนี้ที่สวยก็เพราะ ได้รับยกย่องว่าเป็นสาววัยเลขสี่ที่ดูแลตัวเอง จนสวยเป๊ะหน้าเด็กกว่าอายุอันดับต้นๆของวงการ บันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาเปิดใจกับรายการแฉ เผยที่มาที่ไปที่ต้องดูแลตัวเองอย่างหนัก ก็เพราะอายุที่เยอะกว่าคุณสามี อย่างมิกกี้นนท์เป็นสาเหตุสำคัญ โดยเจนนี่เผยว่าเราห่างกับสามีเยอะ แต่เราจะดูแก่กว่าสามีไม่ได้ จะทำตัวเป็นแม่แก่ๆไม่ได้เลยนะ ยิ่งมีลูกยิ่งต้องดูแลตัวเองหนักกว่าเดิม ทำทุกอย่างให้มันมีคุณภาพกว่าเดิม เพื่อไม่ให้คนตราหน้าว่าเราแก่กว่าสามีมากๆ โดนใจชาวเน็ตจนแห่แชร์ว่อนโซเชียล พร้อมคอมเมนต์เห็นด้วยกันยกใหญ่ เช่น เราโดนบ่อยค่ะ เวลากลับเมืองไทย คำแรกที่เจอคือ ทำไมอ้วนจัง ทำไมแต่งตัวแบบนี้ เราเลยบอกว่าผัวเลี้ยงดี ส่วนเรื่องเสื้อผ้า ถึงจะใส่เสื้อบอล กางเกงยืด แต่เสื้อก็มียี่ห้อทั้งนั้นนะคะ ตัวละ 3-4 พันจบนะคะ ส่วนคนถามคือไม่ดูสภาพตัวเองเลย ทำแบบนี้คือเก่งและอดทนมากๆ ใดๆทำแล้วมันดีกับตัวเอง ไม่ได้ละ ฉันต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ฉันต้องกินอาหารนกเหมือนเจนนี่ คนที่ไม่ยอมแก่ สู้วัยได้มีเยอะมาก เจนนี่สวยน่ารักครับ อย่าไปย้ำเลยว่าสามีอ่อนกว่า ควรขอบคุณที่ได้สามีดี เป็นสุภาพบุรุษ รักครอบครัว ห่วงใยเรา ขอให้มีความสุขในชีวิตมากๆนะครับ ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อใครหรือเอาใจสามี ทำเพื่อตัวเองล้วนๆ เพราะไม่อยากแก่